Maybe it's true for you. Maybe there's a chance that you're stuck on me too. Maybe I'm wrong. It's all in my head. Maybe we're afraid of what we both haven't said.
กราบสวัสดีครับผมอยู่กับ Jr'Channel แล้วครับผมบาสนะฮะตอนนี้ EP นี้ผมมากางเต็นท์อีกแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ชลบุรีครับผมอยู่แถวแถวหนองรีนะครับเป็นลานกางเต็นท์แคมป์เทลนะครับผมตรงเนี้ยผมบอกเลยว่า ใกล้กรุงเทพมากครับใช้เวลาเดินทาง จากบ้านผมมาเนี่ยแค่ชั่วโมงเดียวเองครับผมแล้ว feel เนี่ยตอนนี้เหมือนกาญจนบุรีมากทุกคนคือเป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่ริมทะเลสาบแล้วโอบล้อมด้วยภูเขาคือแบบบรรยากาศคือแบบนี่ชลบุรีเหรอเพราะว่าที่ผมบอกว่านี่ชลบุรีเหรอหนึ่งเลยนะคือผมมากางแถวเนี้ย น้อยครั้งมากเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อ2ปีที่แล้วอ่ะส่วนมากผมจะกางนครนายกสระบุรีเพชรบูรณ์ ถ้าไปอีกแถบหนึ่งก็จะเป็นพวกกาญราชบุรีแก่งกระจานอะไรพวกนี้ฮะผมไม่เคยมาที่ชลบุรีเลยถ้าเกิดมาทางเนี้ยผมจะไปนู่นเลยระยองหรือไม่ก็จันทร์แต่ส่วนมากผมจะไประยอง ที่จะไปกางเต็นท์นะครับผม แล้วตอนนี้สนามเด็กเล่นทำเสร็จแล้วนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำเสร็จตอนไหนแต่รีวิวอ่ะ ของเพื่อนๆใน YouTube นะครับมีช่องนึงมาแล้วตอนนั้นน่ะกำลังสร้างสนามเด็กเล่นอยู่แต่วันนี้ผมมาสนามเด็กเล่นเสร็จแล้วผมบอกเลยว่าแคมป์เทลเหมาะกับการแคมปิ้งแนวครอบครัวมากๆครับมีครบทุกอย่างมีสำหรับผู้ใหญ่สำหรับเด็กมีกิจกรรมให้เด็กระบายสีภาษา อังกฤษอะไรนิดๆหน่อยๆก็มีครับ มีกิจกรรมผู้ใหญ่ก็เป็นร้านอาหารมีลาน น้ำอ้อยครับผมแล้วก็มีปั่นเรือพายเรือคายักมีกิจกรรมครับผมคิดว่าหัวละ300เนี่ยผมคิดว่า300เนี่ยไม่แพงเลยตอนนี้ผมรอเวลาเช็คอินอยู่ ผมถามพนักงานแล้ว น่าจะเช็คอินได้ประมาณช่วงเที่ยงนะครับถ้ามีลูกค้าเก่าออกเนี้ยเช็คเอาท์ออกเนี้ยเราก็สามารถเดินเข้าไปดูจับจองพื้นที่ได้เลยว่าเราจะกางตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมบอกเลยว่าที่กางเต็นท์เนี่ยทุกหลังเนี่ยอยู่ริมน้ำหมดเพราะว่าลานเนี่ยจะอยู่เลียบ บ่อทะเลสาบไปเลยอ่ะ ก็บรรยากาศก็เดี๋ยวผมจะแทรกแซมเข้ามาให้ดูแล้วกันครับส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวรอผมกางเต็นท์เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะ พาทัวร์นะครับผมว่า มีห้องน้ำกี่จุดมีจุดล้างจานไหมมีห้องอาบน้ำไหม แล้วก็มีอะไรบ้างที่เราสามารถใช้งานได้นะครับผมเดี๋ยวเรา ไปชมกันนะฮะตอนนี้ผมขอไป ซื้อกาแฟจิบชมบรรยากาศเบาๆก่อนนะครับผมเพื่อที่จะรอเวลาโอเคตามมาครับเดี๋ยวก่อนผมขอโฆษณานิดนึง นี่ครับ เสื้อ Gusmob นะครับผมสั่งซื้อได้นี่ครับ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นี่ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมใน Shopee เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยแบรนด์ที่ เป็นสปอนเซอร์ผมนะ โอเคทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ ผมก็ได้ทำการกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีตอนกางผมไม่ได้ถ่ายให้นะ เพราะว่า โทรศัพท์ iPhone ผมเนี่ย เกิดอาการ overheat ครับผม เครื่องร้อนจัดครับ ผมขออนุญาตรีวิวเต็นท์อีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่า EP ที่แล้วเนี่ยคลิปมันไม่ค่อยได้ยินเสียงครับ ก็เลยอยากจะรีวิวเพื่อที่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกรอบหนึ่งครับเผื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อเต็นท์สักหลังหนึ่งนะฮะ ราคาพูดถึงเรื่องราคาก่อนเลย ผมซื้อมาตอนนั้นราคา 1,900 บาท เต็นท์ Naturehike ตัวนี้เป็น Village 5 นะครับ 5.0 เป็น 5.0 เวอร์ชันแรกนะครับ ตอนนี้จะมีเวอร์ชัน Village 6 นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ เป็น gen แรก ที่ผมชอบเลยคือเต็นท์เนี่ยมันเป็น tarp 2ชั้นนะครับ ก็คือกั้นห้องชั้นหนึ่งแล้วก็เป็น tarp คุมเต็นท์ด้านบนอีกชั้นหนึ่ง ข้อดีของเต็นท์2ชั้นแบบนี้คือ อากาศเขาจะ flow ครับ จะถ่ายเทได้ดี ถ้าเกิดชั้นเดียวจะ fix แล้วปิดทึบหมด เต็มที่ก็จะเป็นประตู 1 บาน หน้าต่าง 3 บานนะครับ แต่อันเนี้ยเขา flow หมดเลย เป็นมุ้งอะครับ feel อารมณ์เหมือนแบบว่าเป็นมุ้งกลาง แล้วก็มีหน้าต่าง มุ้งมีหน้าต่าง แล้วก็จะเป็น tarp กันฝนอีกชั้นหนึ่ง มันก็เลยทำให้ลมมาถ่ายเทได้ตลอด สิ่งที่ผมชอบเลยของเต็นท์นี้คือ ซ้ายขวาเนี่ยครับ ฝั่งซ้ายของเต็นท์กับฝั่งขวาของเต็นท์เนี่ยเขาจะมีห้อง เล็กๆ เอาไว้ให้เราเนี่ยเก็บของหรือเราจะทำเป็น ห้องน้ำหรือว่าห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ได้ครับ ถ้าเกิดเราไปสถานที่ที่แบบว่า เขาไม่มีห้องน้ำให้ผู้ที่มากางเต็นท์เนี่ยเราสามารถเอาสุขภัณฑ์เคลื่อนที่เข้าไปตั้งได้ตรงนี้นะครับ ก็เลยมันทำให้ผมโอเคผมชอบ ส่วนหน้าต่างเนี่ยผมชอบที่ว่าหน้าต่างบานใหญ่มาก ข้อดีของหน้าต่างบานใหญ่เนี่ยคือเขาจะระบายอากาศได้ดีครับ อากาศจะโฟลตลอดถ่ายเทเข้าออกตลอด เวลาลมพัดมาเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าลมเนี่ยเข้าเต็นท์ได้ทันทีเลย อันนี้คือข้อดีของเขาที่ผมชอบนะครับ ข้างหน้าก็จะมีเป็น tarp กางออกมาประมาณเมตรครึ่งนะครับ อันนี้เราสามารถต่อได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไป กินข้าวก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วหน้ามืดแล้วตอนนี้ อยากอาบน้ำมากตอนเนี้ยอยู่ไปอาบน้ำกับป้าป้าไหม ไปเหรอ ไม่เล่นจะไม่เล่นอีกเหรอ ไปอาบน้ำก่อนก็ได้ไป ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ โอเคทุกคน ผมไปอาบน้ำ ไปว่ากิว เดี๋ยวผมรีวิวห้องน้ำไปด้วยเลยครับผม ตรงนี้มี2ห้องนะครับ จุดนี้มี2มีห้องหญิงกับชาย ห้องน้ำสะอาดอยู่นะครับ ฝั่งนี้มีห้องอาบน้ำห้องนี้ โถฉี่โอเค ห้องน้ำสะอาดนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมอาบน้ำแล้ว <laughs> อาบน้ำเรียบร้อย รู้สึกโล่งจัดเลย ห้องน้ำสะอาดมากครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องหลังดีกว่าว่า มีห้องอาบน้ำอีกไหม เพราะว่า ตรง ที่ผมเข้าเนี่ย มันมีห้องอาบน้ำห้องเดียวนะ นี่ไง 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 ตรงนี้มีห้องน้ำ นี่ห้องอาบน้ำหญิงนะครับ อ๋อ ตรงนี้มีอีก โอ้ ตรงนี้มีอีก4ห้องครับ หญิง2ชาย2โอเคอยู่ครับ อยู่ตรงสวนเด็กเล่นนะครับ ห้องน้ำ อีก4ห้อง ห้องน้ำสะอาดนะทุกคน โอเคเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเดิน กลับบ้านเรานะ ทุกคนครับ ผมจะร้องไห้ <laughs> มีปัญหาอีกแล้ว ตอนออกมาจากบ้านนะผมก็ลืมไม้เซลฟี่ไปแล้วนะ ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มา คือที่ผมถ่ายวิดีโอเนี่ยใช้มือจับหรือไม่ก็หาขวดมาตั้งพิงโทรศัพท์ อันนั้นคือพลาดไปหนึ่งละพลาดที่สองเนี่ยคือแบบ พีคมากอ่ะ คือผมเอาโดรนมาทุกคน แล้วผมจะบิน ไม่ลืมโดรน แต่ลืม memory card คือแบบ โอ้ชีวิต คือชาร์จแบตแล้วอ่ะคือแบบกำลังจะบินแล้วอ่ะ คือแบบ เอ้าชิบหายแล้ว นี่เลยแบบ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว เป็นคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมไปบินที่อื่นแล้วกัน แต่ที่เนี่ยผมบอกเลยน่าบินโดรนมาก เพราะว่าวิวเขาสวยมากเลยครับตอนเนี้ย เซ็งเลย ก็ตอนนี้ประมาณ4 โมงแล้วครับ นาฬิกาดูไหนวะเนี่ย นาฬิกาชาร์จแบตอยู่ ประมาณ4 โมงครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวผมขอพักผ่อน relax ก่อนนะฮะ หลังจากอาบน้ำเสร็จ เดี๋ยวสักประมาณสัก 5-6 โมงเดี๋ยวผมจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผม ตอนนี้มีพี่ๆเขาเข้ามากางกันแล้ว เริ่มเข้ามากันแล้ว เพราะตอนนี้มันเย็นแล้วไง เริ่มเย็นแล้ว ไม่ร้อนเหมือนตอนกลางวันละ โอเคครับผม ผมขอ relax ก่อนนะฮะ แล้วเจอกันตอนเย็น ทำอะไรลูก
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม ข้าวต้มดิน ห้องครัวเหรอเนี่ย
ใช่ห้องครัว เวจัดกับกิวอันนั้นของกิว
มีมะเขือด้วย พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เห็นไหม ผมคิดว่าตอนคืนอากาศน่าจะเย็นน่าดู เพราะว่าตรงนี้เป็นร่องเขาเลยนะครับ บรรยากาศฟินมากครับ เดี๋ยวทุกคนครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมพาดูบรรยากาศตอนเย็น ตอนนี้เย็นแล้วนะครับ พระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว อากาศไม่ร้อนเหมือนตอนบ่ายแล้วนะครับ เริ่มตรงนี้มีปั่นเป็ดด้วยนะครับผม ซันเซ็ตครับ ชอบบรรยากาศแบบเนี้ย เย็นด้วยกำลังสบายเลยตอนเนี้ย เดินแบบว่าเหงื่อไม่ออกละที่นี่มีรูฟท็อปด้วยนะครับ เป็นข้างบนชั้น2 โต๊ะให้นั่ง ข้างบนแบบว่าเห็นวิวได้แบบ 360 อะไงโอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดปลั๊กไฟกันดีกว่านะครับผม แล้วก็ไปดูว่าโฮมสเตย์เป็นห้องพักอย่างเงี้ย จะมีกี่หลัง ราคาผมไม่ทราบนะครับผมไปสอบถามแคมเทลได้เลยครับ แอดมินตอบไวอยู่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนี้มีห้องโดมนะครับผมไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่ก็ตรงนี้เป็นกระต๊อบ แต่มีแอร์นะทุกคนมีแอร์ด้วย มีแอร์ด้วย ครับผม ทางแอดมินบอกผมว่ามีเต็นท์ให้เช่าด้วยนะครับ แต่ต้องแจ้งเข้ามาสอบถามก่อนนะเพราะว่าเต็นท์เช่าเนี่ยมีไม่กี่หลังนะครับ นี่ก็อีกเต็นท์หนึ่งนะครับผม โอ้ มีน้องหมาด้วย
สวัสดีนุช
อะไรเนี่ย มาจากไหนเนี่ย
เรามาจากบ้านบ้านเราอยู่แถวนี้
ชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อดุกดิก อุ๊ย คันตุด คันตุดเกาให้หน่อยสินุช
คัน
เกาให้หน่อยสินุช นุชไม่สนใจ
ส่วนข้างในนี้ก็จะมีอีกอ๋อผมเพิ่งมาแล้วเนี่ยอ๋อมีห้องพักตรงนี้ด้วยครับ ผมไม่รู้นะว่าราคาเท่าไหร่สอบถามทางเพจได้เลยครับ น่านอนมากเป็นตู้คอนเทนเนอร์เลยอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเป็นครอบครัวใหญ่หรือมาแบบสัมมนาบริษัทอะไรอย่างเงี้ย อ๋อตรงนี้จุดล้างจานครับทุกคน อ๋อด้านหลังมีห้องน้ำอีกครับทุกคน มีจุดล้างจานตรงนี้ ส่วนตรงที่ผมกางเต็นท์นะผมไม่เห็นนะจุดล้างจานโอ้ตรงนี้ก็สามารถมากางได้นะครับแต่ว่าจะไม่มีสัญญาณ Wi-Fi ครับแล้วก็ไกลจากร้านอาหารด้วย มีกางได้อีกหลายเต็นท์เลย แดดไม่มีแล้วเพราะแดดไม่มีแล้วอากาศ สบายมากเลย เดี๋ยวตรงปลั๊กไฟมี เมื่อกี้ผมเห็น3จุดนะฝั่งนู้นนะครับปลั๊กไฟผมเห็น3จุดนะ3หรือ4นี่แหละ ตรงนี้อีก1 2ตรงนี้จะมีปลั๊ก4จุดนะครับฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวเราเตรียมหาอาหารเย็นกินก่อนดีกว่านะครับ โหทุกคนดีมากเลยครับ ที่นี่เขามีถุงขยะให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ จะเป็น QR code ครับ ก็คือสั่งอาหารได้ตรงนี้เลยแล้วก็จะมีน้องเขาเดินมาส่งนะเออดีอะอาหารถึง3 ทุ่มครับเครื่องดื่ม ถึง4 ทุ่มก็ โอเคเลยอะ ก็เราสแกน QR code แล้วก็สั่งผ่านโทรศัพท์สะดวกดีครับ อันนี้เดี๋ยวผมเอาขยะใส่ถุงก่อนแจกถุงขยะด้วย
With all thy fate.
รู้ไหมฉันอยู่ละฟังกับฉันได้กัน ที่รู้ที่ว่าใจยังคงเลือกเขา
ทุกคนผมเพิ่งเห็นที่ล้างจานครับ อันนี้โซน ด้านนอกนะครับ เมื่อตอนเย็นที่ผมไปถ่ายคือเป็นโซน ด้านใน นี่ใกล้ๆเต็นท์ผมเลยเพิ่งเห็นเมื่อกี้นะครับ ไม่รู้
เขา
ไม่อ้วนหรอก
ดูได้ไงไม่อ้วนนั่งอย่างเงี้ย เอาขาลงดีกว่าเล่น
ขาลงยิ่งอ้วน
จริงเหรอ <laughs> ดีนะ
อากาศดีดี
เกตมานี่ลูก
โคตรใหญ่เลยอ่ะ
ปลา มานี่ค่ะ
มาเรียกแกเหรอ
ใช่แล้ว
โคตรอิ่มเลย อิ่มไหมกิว อิ่มอะไรกินนิดเดียวเอง
มีข้าวผัดนะเอาไหม
เออ
เอาเส้นอันนั้นอีก
นั่นแหละ
กินไม่หมด
กินเส้น
วุ้นเส้นเหรอ กุ้งอบวุ้นเส้นอ่ะนะ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะลูกเกดเหยียบสายมาม้าลูก
อยากกินวุ้นเส้น
ไม่มีวุ้นเส้นเขาเรียกว่ากุ้งอบวุ้นเส้น
อร่อยเหรอกุ้งอบเส้น
ฮะ
อร่อยเหรอ
อร่อยไหมอะป้าทำ
อร่อย
อร่อย
อาหารที่นี่ก็โอเคนะ
โดยรวมๆได้เยอะอยู่นะกุ้งสดมากปลาหมึกสดมาก
เออแต่เครื่องให้เยอะมากอะ
ปลาหมึกตัวใหญ่มาก
ปลาหมึก
วันนั้นอ่ะเกด
กุ้ง เนื้อปลา
ดูอันอื่นก็ได้อันนี้
ให้เยอะมาก
เกดอะ กดอันเนี้ย3 2 1เกดกดกล่องว่างเปล่า
นี่ได้ห้าเองไปที่อื่น
ทำไม
เขาให้ห้าต้องดูอันไหนที่ได้เยอะๆใช่หรอทำไมน้องเกดเจออะ
มีอันนึงให้ล้านหนึ่งอ่ะ ใช่
ลมไม่มีแล้ววะ มาแบบคาเฟ่หรือมาแบบโดดๆไม่มีร้านอาหารอะไรดีกว่า
ไม่รู้อะได้ทั้งสองแต่แบบนี้มันก็จะอัพราคาไปหน่อย
ถ้าแบบนี้เปลืองตังค์
เราแบบหา เป็นหากินเองก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
ส่วนมากเราจะทำแบบกินเองนะถ้าทำกินเองมันจะประหยัดกว่า
ใช่ เมื่อกี้เช็คบิลไปเท่าไหร่
1,300โอเคทุกคนก็ ขอจบคลิปวันนี้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันขอ
ไม่เป็นไร
นั่งดื่มน้ำอ้อยกับเปิดเพลงฟังชิวๆ
อ้าวรอ
ไปดีกว่าโอเคบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้
บ๊ายบาย
Good night ครับ Good night บ๊ายบายดิเจอพรุ่งนี้บอกดิ
โอเคบ๊ายบาย
กิวบ๊ายบายกล้องเร็วเจอพรุ่งนี้เช้า
Good night Good night.
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เมื่อคืน นอนไม่ค่อยหลับนะ หลับหลับตื่นตื่น อากาศไม่ได้ร้อนหรอกครับ แต่ลมมันแรงครับ ลมมันแรงจนมันตีทาร์ป ตีเต็นท์แบบว่าเป็นช่วงๆ มันทำให้ผมสะดุ้ง ลมแรงครับเมื่อคืน แต่ถามว่าได้นอนไหมก็ได้นอนอยู่ครับ แต่มัน หลับตื่นๆแค่นั้นเอง โอเค ตอนนี้เวลา 7:08 ครับ บรรยากาศตอนเช้าแบบว่า เงียบสงบ หัวยังไม่แห้งเลย อาบน้ำมาเมื่อกี้ คือผมเข้านอนเกือบตีหนึ่งนะครับ นั่งชิลอยู่คนเดียวครับ ลูกกับ แฟนผมหลับไปก่อนแล้วครับ โอเค ผมขอเคลียร์เต็นท์ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้า ยิ่งสายเดี๋ยวแดดยิ่งมา เดี๋ยวจะร้อนเอานะครับ โอเค ขอตัวก่อนครับ โอเค ทุกคน ตอนนี้ผมได้ออกมาจากแคมป์เทลแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ ผมมาแวะกิน ข้าวนะครับ พอดีเจอร้านข้าวต้มตรงหาดวอนนภาครับ น่ากินนี่ครับ ผมก็เลยแวะ รสชาติก็โอเคอยู่ครับ ผมก็คิดว่าเดี๋ยวจะนั่งเล่นที่หาด พักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยตีรถกลับ เมื่อวานอยู่กับเขาทั้งวันทั้งคืนนะ วันนี้ขออยู่กับทะเลหน่อยครับ <laughs> นะครับผม ตอนนี้ลมกำลังแบบ เย็นสบายเลยครับ ก็ขอโอกาส จบคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่า เดี๋ยว EP หน้า ผมจะไปไหน คอยติดตามกันนะครับผม กด Subscribe ไปด้วยนะฮะ โอเคครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย